สวัสดีครับ ช่องพี่สอง JO1 Official ครับ นี่ครับ คลิปนี้นะครับ รถน้องมานะสตาร์ทไม่ติดนะครับ
รถอันนั้น รถไอ้ต้นรถไอ้ต้น
เออรถต้นมีจับ
เพราะว่าเมื่อนั้นไอ้ต้นจำไป
เราไปแล้ว
กำลัง
เออพอแล้วพอแล้ว มันยำยาก
ดีนะพอเขาหมดยังว่าไป
เออนี่นี่นี่ผมไป
ว่าสันอายุแกก็มาละ
โยไปใส่
โยมันก็บ่ติด
อยู่ไม่ได้ด้วย <coughs> เกียร์ออโต้อะ
เอออยู่บ่ได้
อยู่ไป
ระวังรถเด้อ
มีแต่พ่วงอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาตัวมันอันนี้ไว้นะ
มึงก็เลือกให้เขาที่กูซื้อไว้แล้วสิบอันนี่
มันไก่เนาะทางมันก็ดีเนาะ
สิบอันสามร้อย
มึงไปเบิดแล้วอยู่นี่ มึงหกเก็บตัว
เดี๋ยว ลองดู เดี๋ยวบอก แบตลูกเล็กมั้งสาม มาก็สี่สิบสี่สิบห้าแอมป์ โอ้ยไม่แพงหรอก เปลี่ยนได้ใหญ่ไปเลย อันนี้มันสามห้าป่ะ เปลี่ยนเป็นสี่สิบห้าเนี่ยมันยัง ไม่ได้เลยขาดมันได้แค่เนี้ย แต่ว่าไซส์เนี่ยเต็มที่แล้ว ไม่แพงหรอก มันสามสิบห้าแอมป์ลูกมันเล็ก ลูกมันเล็ก ไม่แพงหรอก ไม่เกินสองพัน
เมื่อใดครับไปต้องไปซื้อเปลี่ยนไป
มันต้องมันต้องไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย ไป ไปเจอร้าน
นี่ดับก็ได้ไหม
ใช่ ห้ามดับ
ห้ามดับ แต่ว่าต้องไปหาร้านเปลี่ยน
ไปหาร้านเปลี่ยนเลย
วิ่งไปมันก็เข้าอยู่แต่สำคัญว่า
แต่พอดับไปสักพักอะ
ซื้อก็ซื้อแบตแห้งมันต้องมันบ่ได้ชาร์จนะทำให้เสียง
อันนี้เอาไปเปลี่ยนน้ำศูนย์น้ำอย่าง
แม่นเสียงต้นให้กระเทือน
ร้านน่ะ ร้าน มี
ร้านขายแบตลูก
ร้านขายแบตอะ
ร้านขายแบบ
บอกเอาแบบนี้แหละ แบตแห้งแบบเนี้ย แต่ยี่ห้อก็แล้วแต่ จี เอส เหมือนเดิมก็ได้
แดงเลยแดงว่าแบตหมดถ้ามันน้ำเงิน
อะไรนะครับพ่อ
กำลังสอน
บ้างเลย
ปาโก้กำลังบอกน้องอยู่ครับว่าใช้อะไรยังไง อ่ารถพี่คำมอดครับ
ว่าหน้ามันก็
แสดงว่าไปเอาหน้าเข้า เดี๋ยวไปกลับมาใหม่
ต้องกลับมาเพราะว่ามัน
ไม่ มันต้องเอาหน้าจู้กัน
แต่ว่าของของไอ้ของพอต้นนะจะเป็นตัวจำเลย
จำ
อืม
ตัวจำ
แล้วก็ติดเลยเนาะ
แม่นแม่น ก็ต้องพ่วงแน่นมันคล้ายๆพ่อโบแบงนะนี่ไง
อืม
จำสตาร์ทนี่ไง
ถ้า ถ้าจะให้ดีนะ แต่แต่เราเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว มันจะอีกนานอีกประมาณสองปี แต่ถ้าจะให้ดีไปซื้อสายพ่วงแบบเนี้ย
มาติดเลย
มาติดไว้ในรถประมาณห้าร้อยประมาณนี้แหละ ซื้อเก็บไว้ไอในในรถเก็บไว้ ติดรถไว้เลย เพราะมันเป็นอะไรขึ้นมา บางคันนะอยากจะช่วยเรา แต่ช่วยเราไม่ได้เพราะมันไม่มีสาย แต่เรามีสายไง ครับ
อะไรครับ
นะแบตติดเลยแสดงว่าแบต
โอ้เขาต้องไปซื้อไซ
เปลี่ยนเลยนะ ไปไปเจอร้านก็เปลี่ยนละ
วันนี้เลยใช่ไหมครับวันนี้เลยใช่ไหม
เปลี่ยนเลย
ดับรถไม่ได้ใช่ไหมนี่
ใช่ ไม่ต้องดับสตาร์ททิ้งไว้ไง ไปถึงร้านแล้วก็ไปคุยอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วเขามีไหมรุ่นนี้เราค่อยดับนะ ไม่ใช่ถึงร้านปุ๊บ ดับเลยพอไปดูรุ่นนี้ไม่มีตายแล้วไม่ต้องดับ
มาเติมน้ำกันเบิ่งก็ได้
เบ็ดแห้งเลย แบตแห้งเลย เพราะว่า เด็กพวกนี้ไปเติมน้ำกันไม่รู้อีกเติมยังไง มันจะมีหลายรุ่นเอาเอาแบบแบตแห้งแบบนี้แหละ
เอาแบบเก่าเลยมาพ่อ
แบบเก่านี่แหละ บอกเขา
จ้า
ไม่แพงหรอกไม่ไม่ไม่เกินสองพันประมาณนี้
ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย
น่าจะสามห้าน่าจะสามสามห้าแอมป์ไหมไม่สามห้าก็สี่ห้านี่แหละ
ไม่เยอะ ห้าห้าประมาณ
สองพันสองพัน
นั่นแหละ
สองพันสาม
ประมาณ
หาร้านเปลี่ยนแบต
ร้านห้องไหนเป็นแบตเนาะบัดนี้ แต่ว่าขอนแก่นอาจจะมีอาจจะขาย
ใช่ใช่ใช่วิ่งวิ่งไป ตามทางไปไปตัวอำเภออะ
ขอบคุณ
ข้างทางแต่ว่าเป็นร้านที่มันอยู่ในตัวอำเภอหน่อยหรือไม่ก็ถ้าไปขอนแก่นก็เข้าขอนแก่นอะมีถึงขอนแก่นอะมีอยู่แล้ว
แก้วขอนแก่น
ข้างผ่านอย่างนี้ เดี๋ยวเขาแปลง แต่ว่ามันติดแล้ว ก็เป็นหยัง ติดแล้ว ก็เป็นหยังแต่ว่าอาคารคือดีคือหนึ่งก็คือ หายหมดเสื่อม แต่ถ้าเราติดดับนี่สักชั่วโมงสองชั่วโมง
ดับก่อนเลยแหละ
ครับ
ยายดับเป็นวะครับ
ดาวกอยบ่มีคนซอยได้แบบนี้
แต่ว่ามันวิ่งไปมันก็ติดอยู่ครับ แต่มันดับมันก็ติดอยู่
ไม่ไม่
จ้าพ่อ
ครับขอบคุณครับ
แล้วลูกดีมากเข้า
มันมีตั้งแต่เพื่อน
โอเค
คร
ขอบคุณนะครับขอบัคุณนะครับ
บผม
ลูกไป
เลยครับ
ปลอดภัย
หาเปลี่ยนแบตก็แบบนี้
ไปเจอกันขอนแก่นลอกบอก
เอารถเขาคือบ่ติด นี่คือว่าเออบ่ได้ยินเสียงรถ
ติดแล้ว
ขนาดจิตตกแล้ว
แห้งร้อนเลยแห้ง
ร้อนแล้ว
ไม่เคยเป็น
บ่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไปลูกไปเดินทางปลอดภัยเจอกันมื้อแลง
ครับผม ไปเลยครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับรถติดแล้วนะครับน้องมานะ แบต หมดนะครับ แบตลูกเก่าแล้วนะครับก็บอกให้น้องไปเปลี่ยนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพี่สอง JO วัน Official นะครับ คลิปนี้ได้รับความขอบคุณจากพี่คำมอดนะครับกับ ลุงโก้นะครับปากโก้นะครับ แล้วก็พี่สองนะครับช่วยดูให้น้อง ร้านหมูก็ยังอยู่นะครับ เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ โอ้ยเดินนับตังค์เลยเว้ย